พบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับโปรแกรม OBS นะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการ setting OBS นะครับเซตยังไงนะครับให้ไลฟ์ของเราเนี่ยลื่นไหลภาพชัดไม่กระตุกนะครับ มันมีปัจจัยอะไรบ้างนะครับที่เราต้องรู้นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันครับ ปัจจัยแรกที่เราจะพูดถึงกันก็คือในเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับในส่วนของอินเทอร์เน็ตเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยของการที่จะ ไลฟ์ออกไปให้ได้ภาพที่ไม่กระตุกนะครับมีความลื่นไหลนะครับ มีสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนมักจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องอินเทอร์เน็ตเวลาที่เราจะเอาไปไลฟ์นะครับเวลาที่ถามว่าเน็ตของพี่เป็นยังไงบ้างครับซึ่งส่วนใหญ่ที่เขาพูดมานะครับค่านั้นนะมันคือค่าดาวน์โหลดนะครับแต่ว่าค่าจริงๆที่เราจะต้องใช้ในการ live streaming นะครับมันคือค่า upload นะครับทุกครั้งที่เราไลฟ์นะครับเราต้องมาแบบทดสอบนิดนึงว่าความเร็วของอินเทอร์เน็ตของเราเนี่ยนะครับมีค่า upload เป็นยังไงบ้างนะครับโดยการเข้าไปที่ Google นะครับพิมพ์คำว่า speed test แล้วมันก็จะขึ้นมาลิงก์มาหลายๆอันนะครับตัวที่ผมใช้บ่อยๆก็คือตัว speed test dot net นะครับหน้าตาของเจ้าตัว speed test ก็ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับแล้วก็เราก็กดเพื่อทดสอบความเร็วอินเทอร์เน็ตทั้งดาวน์โหลดและ upload กันหน่อยแล้วกันนะครับ อ่า จะประมาณนี้นะครับได้ค่า ping มาที่หกถือว่าน้อยนะครับไม่เยอะนะครับ ดาวน์โหลดวิ่งขึ้นไปสองร้อยกว่าๆนะครับส่วนค่าที่เราจะดูนะครับก็คือค่านี้นั่นเองนะครับก็คือค่าในการ upload นะครับ อยู่ที่ค่าในการ upload ซึ่งอ่า ของผมเองเนี่ยก็อยู่ที่ อ๋อสังงั้น test ครั้งแรกนะครับดาวน์โหลดเนี่ยอยู่ที่สองร้อยห้าสิบสี่ซึ่งเราไม่ได้ดูเราไม่ได้สนใจเท่าไหร่ค่าที่เราสนใจนะครับก็จะเป็นค่าในการ upload นั่นเองนะครับก็คืออยู่ที่สองร้อยเจ็ดเมกะบิต per sec นะครับซึ่งความเร็วระดับนี้นะครับก็สามารถที่จะไลฟ์ได้สบายๆนะครับคือเพื่อความชัวร์นะอาจจะต้องลอง test อีกสักรอบนึงว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็อาจจะต้อง test สัก สองสาม ครั้งอะไรประมาณนี้เพื่อหาค่าเฉลี่ยดูซิว่ามันมีการตกนู่นนี่นั่นไหมนะครับสิ่งหนึ่งที่อยากให้ดูในการ test นะครับก็คือไอตัวตัวเส้นเนี้ยนะครับเส้นกราฟตรงนี้นะครับมันจะเป็นเส้นกราฟที่บ่งบอกว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมีความเสถียรมากน้อยแค่ไหนนะครับก็คือมันมีขึ้นมีลงไหมนะครับถ้ามันแบบโอ้โหสลับฟันปลาฟึบฟับฟึบฟับฟึบฟับอะไรประมาณนี้เลยนะครับอันนี้คือเน็ตไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับซึ่งมันก็อาจจะมีผลได้นะครับเวลาที่ไลฟ์ไปอยู่เผื่อมันตกมากๆอะไรเงี้ยนะครับมันก็อาจจะทำให้ไลฟ์ของเราเนี่ยมันเกิดอาการกระตุกได้นะครับหรือว่าถ้ามันน้อยจริงๆอ่ะมันอาจจะตัดไปเลยก็ได้สุดท้ายแล้วนะครับคือผม test ไปสองครั้งเนี่ยความเร็วของ upload ก็สามารถที่จะเอาไปไลฟ์ได้ดีเลยแหละถ้าประมาณนี้นะครับถ้าความเร็วประมาณนี้แต่ว่ามันก็อาจจะมีต่อให้ความเร็วเยอะแค่ไหนนะครับในหลายๆ ครั้งนะครับเราอาจจะไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตนั้นคนเดียวในบ้านหรือว่าในที่ทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็อาจจะมีการดึงเน็ตกันเกิดขึ้นก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องคำนึงเหมือนกันนะครับ ถ้าในตอนที่เราไลฟ์นะครับ อยากให้ไลฟ์มันไม่ติดขัดเนี่ยก็อาจจะต้องบอกคนที่อยู่ที่บ้านหรือว่าที่อยู่ออฟฟิศเนี่ยพยายามอย่า upload หรือว่า download ให้ bandwidth มันเต็มจนเกินไปอะไรเงี้ยนะครับ ความเร็วเนี่ยมันจะได้อยู่ในเกณฑ์ที่ไลฟ์แล้วไม่มีปัญหา เพราะว่ามันสามารถดึงกันได้นะพวกเนี้ยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือการใช้สายนะครับเป็นสายแลนเพื่อต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันค่อนข้างที่จะเสถียรมากกว่า Wi-Fi นะครับ Wi-Fi มันก็อาจจะมีแกว่งบ้างนะครับ อย่างตัวนี้นะครับวิ่งอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบหก เลยอย่างเงี้ยนะครับ เราหาร สอง ก็ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ก็อาจจะเป็น เจ็ดสิบ นะครับ ปกติก็จะประมาณหาร สอง คือเราหารเพื่อที่จะเผื่อการที่มันแกว่งขึ้นแกว่งลงอะไรเงี้ยนะครับ ให้มันยังมีพื้นที่ยังเหลืออยู่ หรือว่าในบางกรณีนะครับที่มันมีคนใช้งานร่วมกันเยอะๆอาจจะหาร สาม เลยก็ได้นะเพื่อความปลอดภัยว่าเราจะสามารถไลฟ์ได้ที่ bitrate เท่าไหร่เดี๋ยวเข้าไป setting ใน OBS อีกที หนึ่งร้อยสี่สิบหก หาร สอง นะได้ เจ็ดสิบ นะครับนั่นก็หมายความว่าผมสามารถที่จะไลฟ์ออกไปนะครับประมาณ เจ็ดสิบ เมกะบิต per sec ได้แบบสบายๆนะครับอ่าเพราะว่าเผื่อไว้แล้วครึ่งหนึ่งด้วยนะประมาณนี้นะหรือว่าถ้าเอาชัวร์ก็ สาม เลยหาร สาม เลยก็ได้นะครับอ่ะทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของการ stream ออกไป หลักๆก็ Facebook นะครับ อย่าง Facebook เองเนี่ยนะครับเราก็สามารถ search หาใน Google ได้เลยว่า Facebook stream ออกไปได้ที่ความละเอียดเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาเรากดเข้ามามันก็จะเจอแบบประมาณแบบนี้นะครับ หรือว่าของ YouTube ก็ลอง search ดูก็ได้นะครับ ก็จะมีข้อมูลแบบนี้ให้เหมือนเหมือนกันนะครับ เขาบอกว่าถ้าเราจะ stream ที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือว่า Full เอช ดี หกสิบ เฟรม per sec นะครับ ตัว bitrate สูงสุดที่เขาจะสามารถรองรับได้เนี่ยไม่เกิน หก เมกะบิต per sec นะครับ แล้วก็สำหรับตัว เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ หรือว่า เอช ดี นะครับ หกสิบ เฟรมเนี่ยก็ไม่เกิน สาม อันอื่นเนี่ยไม่เกิน สาม เมกะบิต per sec หมดเลยนะครับ อ่าทีนี้เรากลับมาดูที่ OBS นะครับ โอเค ในโปรแกรม OBS นะครับ เราไปที่ Setting นะครับ แล้วก็มาดูที่ Output นิดนึงครับ ตรง Output เนี่ยนะครับ มันจะมีตรงนี้นะครับ เป็นของ Stream นะฮะ เราก็เข้ามาดูนะครับ เราเข้ามาดูตรงนี้ครับ bitrate bitrate เดิมๆเนี่ยเขาจะตั้งไว้ที่ สองพันห้าร้อย กิโลบิต per sec หรือว่า เค บี พี เอส นะครับ สองพันห้าร้อย กิโลบิต per sec นะครับ ถ้าเทียบเป็นเมกะบิต per sec นะครับ อยู่ที่ สองจุดห้า เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยของผมเนี่ยเหลือๆเลย เพราะว่าเน็ตเมื่อกี้นะครับที่วิ่งอยู่ร้อยกว่าเมกะบิต per sec เนี่ยนะครับ หาร สาม แล้วผมยังยังเหลือๆอยู่เลยนะครับ ที่วิ่งอยู่เมื่อกี้วิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก เมกะบิต per sec นะครับ ซึ่งถ้าผมหาร สาม นะ หนึ่งร้อยสี่สิบหก เนี่ยอ่าหารเลยแล้วกัน หนึ่งร้อยสี่สิบหก หาร สาม สี่สิบแปด เมกะบิต per sec นะครับ เผื่อให้สวิงแบบลิงโก้เลย ก็ยังแบบเหลือๆนะ ทีนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรง bitrate ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นข้อมูลที่ ใน หนึ่ง วินาทีเนี่ยมันจะส่งขึ้นไป upload ขึ้นไปนะครับเซิร์ฟเวอร์ของ Facebook นะครับยิ่งตัวเลขยิ่งเยอะนะครับมันยิ่งมีข้อมูลเยอะภาพที่ได้เนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะคมชัด ซึ่ง Facebook เนี่ยเขาให้วิ่งสูงสุดที่ หกพัน กิโลบิต per sec นะครับหรือว่า หก เมกะบิต per sec อ่าฟังแล้วมันจะงงๆใช่ไหมเขาใช้วิ่งสูงสุด หกพัน เลยนะพูดง่ายๆผมเลือกเป็นสักอันแล้วกันเป็น หก กิโลบิต ให้วิ่งสูงสุดที่ หกพัน ถ้ามากกว่านี้นะครับคือเน็ตก็ไหวแหละแต่ว่า Facebook ไม่ให้ ถ้าสำหรับใครที่อินเทอร์เน็ตไม่แรงมากนะครับ สมมุติว่าถ้าไป test speed แล้วได้วิ่งได้แค่ประมาณ สิบ เมกะบิต per sec นะ สมมตินะ ปกติเนี่ยผมก็จะใช้สูตรหารสองซะส่วนใหญ่ไม่ค่อยสูตรหารสามเท่าไหร่นะครับ ผมจะใช้สูตรหารสองเผื่อมันสวิงขึ้นสวิงลงนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เน็ตที่ใช้ก็ไม่ค่อยได้ไปดึงอะไรกับใครนะครับ ถ้านอกสถานที่ก็จะเป็นเน็ตจากมือถือนะครับ หรือว่าถ้าในบ้านมันก็เน็ตของตัวเองอ่ะเออแต่ว่าถ้าออฟฟิศก็อีกเรื่องนึงอะไรเงี้ยนะครับ เวลาที่ไลฟ์จริงๆเนี่ยก็จะไปบอกทั้งออฟฟิศนะครับว่าตอนนี้จะใช้การไลฟ์นะ อย่าพยายามโหลดหรือว่า upload อะไรแล้วกันนะตอนนั้นอะไรเงี้ยทุกคนก็จะรู้กัน มันก็ยังใช้พอใช้สูตรหารสองได้ ส่วนใหญ่ผมก็เลยใช้สูตรหารสอง สิบ เมกะบิต per sec หารสองนะครับก็เท่ากับห้าเออไม่ต้องหารก็ก็ได้ <laughs> ก็รู้นะก็คือห้าเมกะบิต per sec ห้า เมกะบิต per sec นะครับก็คือ ห้าพัน กิโลบิต per sec ประมาณนี้คือคุณสามารถที่จะไลฟ์ที่ประมาณ ห้าพัน กิโลบิต per sec ได้ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยเอาตรงๆนะผมไม่ค่อยได้ไปถึงขนาดนั้นนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สี่พัน อะไรเงี้ย สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน ก็โอเคแล้วสำหรับผมนะผมก็รับได้แล้วภาพที่ออกมาก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยนะครับยิ่งถ้าไลฟ์ส่วนตัวนะหรือว่าไลฟ์ออกไปบางเพจที่วิ่งได้แค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เมื่อกี้ที่เราเห็นที่ Facebook บอกนะครับข้อมูลของ Facebook เนี่ยเขาได้แค่สาม เมกะบิต per sec หรือถ้าเป็นกิโลบิต per sec ในตรงนี้นะครับมันก็คือ สามพัน นั่นเองนะครับพอมันเป็น สามพัน เนี่ยหมายความว่าถ้าคุณไลฟ์ออกไป เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ได้สูงสุด สาม เมกะบิต per sec หรือว่า สามพัน กิโลบิต per sec เนี่ยถ้าคุณไปตั้ง สามพันห้าร้อย นะครับเขาก็ไปบีบ ห้าร้อย ของคุณออกอยู่ดีอะไรประมาณนี้นะครับถามว่ามันมีผลอะไรยังไงบ้างก็ก็อย่างที่บอกไปถ้าเน็ตมันไม่พอนะครับมันก็อาจจะมีการ slow down หรือว่าช้าลงหรือว่ากระตุกอะไรก็ว่ากันไปหรือว่า worst case แย่ที่สุดนะครับก็อาจจะหลุดเองเลยก็เป็นได้ก็ตั้งให้มันสัมพันธ์กับอินเทอร์เน็ตที่ผมเช็คไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับน่าจะพอเข้าใจเนาะมันเป็นตัวเลขอาจจะงงๆนิดนึงนะครับทั้งคลิปนี้นะครับถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็มามามาพิมพ์ไว้แล้วกันนะครับมาคอมเมนต์ไว้แล้วกันเดี๋ยวจะไปตอบให้นะครับทีนี้อย่างที่สองนะครับที่เราควรจะสนใจนะครับก็คือตรงนี้นะครับในส่วนของ ซี พี ยู Usage Preset นะครับเดิมๆเนี่ยมันอยู่ที่ Very Fast แต่ผมอธิบายอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับคือการที่เราเราเราไลฟ์ขึ้นไป Facebook หรือว่าที่ไหนก็ตามนะครับมันคือการที่เขาเอาไฟล์วิดีโอและไฟล์เสียงนะครับ upload ขึ้นไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันรวมกันมาจากภาพจากอันนี้เสียงจากอันนู้นเหมือนเป็นการ อัดวิดีโออ่ะเหมือนเป็นอันอัดวิดีโอแล้วส่งขึ้นไปที่เซิร์ฟเวอร์อะไรเงี้ยนะครับเออคล้ายๆกันมันก็จะมีการ encode นะครับมันจะมีการ encoding ก่อนนะแล้วก็ encode แบบ real time อะนะเพื่อส่งขึ้นไปบนเซิร์ฟเวอร์ Facebook YouTube Twitch ประมาณนั้น ทีนี้นะครับไอ้เครื่องมือของคอมพิวเตอร์เราที่จะใช้ในการ encode นั้นเนี่ยนะครับหลักๆก็คือใช้ ซี พี ยู คือเดิมๆค่าเดิมเลยของ OBS เนี่ยเขาจะใช้ ซี พี ยู อยู่แล้วนะครับประมาณนี้ถ้าเป็น encoder ที่เป็น เอ็กซ์ สองหกสี่ นะครับมันจะใช้ ซี พี ยู ในการ encoding ตัววิดีโอที่จะส่งขึ้นไปออนไลน์นะครับประมาณนี้มันก็จะมีตรงนี้นะครับ ซี พี ยู usage preset ที่พูดไปก่อนหน้านี้ก็คือเราสามารถที่จะมาตั้งได้นะครับว่าเราอยากให้ ซี พี ยู เราทำงานหนักแค่ไหนในการ encode นี้นะครับถ้าเราอยู่ที่ very fast เนี่ยมันก็คือค่าตั้งต้นที่ OBS ของผมอยู่ตอนนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราลดลงนะครับไป super fast เนี่ยมันก็จะใช้ ซี พี ยู น้อยลงให้มันเร็วก็คือประมวลผลนิดๆหน่อยโยนอะไรเงี้ยนะครับ ถ้ามาทาง faster นะครับ ถ้ามาลงมาล่างๆเรื่อยๆเนี่ยจะยิ่งใช้ ซี พี ยู เข้าไปคิดเข้าไป encode ให้นานขึ้น หมายความว่าจากเมื่อกี้ที่บอกว่า super fast เนี่ยดูดูนิดหน่อยโยน อันนี้อาจจะ faster เนี่ยก็อาจจะเฮ้ยดูเยอะขึ้น ใช้เวลาดูอีกหน่อยนึงเออเออโอเคแล้วโยนขึ้นไปใหม่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณภาพของอันเนี้ยที่ได้นะครับ ยิ่งลงมาข้างล่างสุดเนี่ยนะครับภาพที่ได้จะยิ่ง คมชัดดูดี ส่วนถ้าลงไปขึ้นไปสูงสุดนะครับ ส่วนขึ้นไปสูงสุดเป็น Ultra Fast อะไรเงี้ยนะครับ ภาพที่ได้เนี่ยก็จะแย่ลงความอิ่มสีความคมชัดอะไรเงี้ยก็อาจจะลดลงง่ายๆเลยนะครับ ปกตินะครับ ผมก็ตั้งไว้ที่ very fast เนี่ยแหละ เพราะว่าลักษณะงานของผมก็แค่คุยหน้ากล้องอะไรประมาณนี้ ผมว่าแค่นี้พอแล้ว very fast ก็ถือว่าโอเค ภาพที่ได้ไม่แย่นะครับ แล้วก็ไลฟ์ขึ้นไป เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หนึ่งเก้าสองศูนย์ ที่ผมประมาณนี้ผมว่ามันโอเคแล้วในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ไม่ได้ใช้กราฟิกที่สวยงาม หรือว่าต้องใช้ หกสิบ เฟรม per sec อะไรเงี้ยนะ ไม่ได้ถึงขนาดนั้น เท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว คือบางคนเนี่ยเวลาที่ไปดูของคนอื่นเซตเนี่ยคอมเขาอาจจะแรงมากหรืออะไรก็ว่ากันไปนะ คือมันก็อาจจะไม่ได้กิน ซี พี ยู เขาเท่า ซี พี ยู เราอ่ะ คือ ซี พี ยู เราไม่ได้แรงเท่าเขา เพราะฉะนั้นเราจะไปตั้งตามเขามันไม่ได้นะครับ ภาพที่ได้มันก็อาจจะทำให้คอมเรากระตุกได้นะครับ เพราะว่ามันกิน ซี พี ยู เยอะเกินเกินไปนะครับตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะครับ เอช สองหกสี่ นะครับ ของ Windows เนี่ยมันก็จะมี เอช สองหกสี่ เหมือนกัน แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันแยกซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์แบบนี้ไหมนะครับ คือ เอ็กซ์ สองหกสี่ อันเดิมที่ตั้งเนี่ยมันคือใช้ ซี พี ยู ซี พี ยู คือการใช้ซอฟต์แวร์นะครับ ส่วนถ้าถ้าเป็น hardware encoder นะครับ มันก็จะใช้ จี พี ยู ในการ encoding นะครับ พอใช้ จี พี ยู เนี่ย มันก็จะไปกินการ์ดจอแทน จี พี ยู ก็คือการ์ดจอนะครับสำหรับคนที่คอมไม่ได้แรงมาก ตัว ซี พี ยู ไม่ได้แรงมาก ก็ให้การ์ดจอไปทำงานในส่วนนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าต้องไม่ใช่คนที่เล่นเกมไปด้วยนะสำหรับบางคนที่ใช้คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวในการไลฟ์แล้วก็เล่นเกมไปด้วยอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าในส่วนของเกมเนี่ยเขาจะใช้ จี พี ยู ค่อนข้างหนัก ซี พี ยู เยอะนะครับ ถ้าเราไปใช้ในส่วนของ จี พี ยู ในการ encode วิดีโอที่จะขึ้นไปไลฟ์อีกเนี่ยนะครับ มันก็จะยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ นึกภาพออกไหมครับ ก็คือมันก็อาจจะทำให้ เกมที่เราเล่นเนี่ยมันหน่วง บางคนเนี่ยคือถ้าจริงจังมากๆนะครับเขาก็ใช้คอมสองเครื่องในการไลฟ์เลยนะครับ อีกเครื่องนึงเล่นเกมไปเลย อีกเครื่องนึงก็เอามาเป็นเซตไลฟ์อะไรเงี้ยนะครับ ก็ว่ากันไปก็ก็ได้นะ อย่างนั้นก็คือสำหรับคนที่ต้องการคุณภาพแบบสุดๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นแนวทางแก้ไขอย่างที่บอกไปว่า ถ้าสมมุติว่าใครที่ ซี พี ยู ไม่แรงก็อาจจะมาใช้ตัว จี พี ยู นะครับ หรือว่า Hardware Encoder เอช สองหกสี่ ไอ้พวกเนี้ยนะครับ ในการที่จะมาประมวลผลก็ได้นะครับ อ่า ประมาณนี้ แต่ว่าถ้า ซี พี ยู โอเคอยู่ก็ใช้ เอ็กซ์ สองหกสี่ ก็ได้นะประมาณนี้ ก็จะเป็น สอง เรื่องหลักๆนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของ bitrate นะครับ มันจะเกี่ยวเนื่องกับอินเทอร์เน็ตของเราที่มีค่า upload ประมาณไหน เราก็มาเซตให้มันเหมาะสมนะครับ ส่วน ซี พี ยู usage preset เนี่ยนะครับ ก็คือการใช้ ซี พี ยู ของเครื่องเราว่ามันไหวแค่ไหนสำหรับ ซี พี ยู usage preset เนี่ย ถ้าอยากรู้ว่าเครื่องเราไหวประมาณไหน วิธีการเช็คง่ายๆ เดี๋ยวเราเราดูกันนะครับ ก็คือการกึ่งว่าจะไลฟ์แต่ยังไม่ต้องไลฟ์ก็ก็ก็เช็คได้นะครับ เราก็ไปที่หน้า Facebook Live เหมือนอย่างที่เคยสอนไปตอนแรกนะครับทำเหมือนว่าจะไลฟ์เลย แล้วมาหยุดหน้านี้ครับที่มันมีสตรีมมิ่งขึ้นมาแบบนี้นะครับอ่าเป็นภาพของกล้องตรงนี้นะครับ เวลาที่มันเชื่อมต่อเข้ามานะ เราก็มากด Start Stream ออกไปครับ อ่าทีนี้นะครับ วิดีโอมันจะมา มันคือการที่ทาง OBS เนี่ยส่งภาพออกมาแล้ว encode มาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะ อันดับแรกนะครับเราจะเห็นตรงนี้ก่อน เราจะเห็นว่า ซี พี ยู สิบสามจุดห้า นะครับ สามสิบ เฟรม per sec เห็นไหมครับ เราจะเห็นตรงนี้ก่อน ซึ่งตรงนี้นะครับมันดูได้คร่าวๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่ ซี พี ยู ที่ในส่วนของ OBS เอามาใช้นะครับ แต่ว่าเราต้องดูสิ่งที่ ซี พี ยู ใช้อย่างอื่นด้วยนะครับ อ่ะตรงนี้ถ้าเป็น Apple ใช่ไหมครับ ก็จะเป็น Activity Monitor นะครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นในส่วนของ Windows นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Task Manager นะครับ ใครเปิด Task Manager ไม่เป็นบ้างนะครับเป็นน่าจะเป็นไหม ถ้าไม่เป็นก็คือ Task Manager นะครับ ก็ถ้าเป็น Windows นะครับ ตรงข้างล่างมันจะมี Task Bar ใช่ไหมครับ เราไปคลิกขวาที่ Task Bar นะครับ แล้วก็เลือก Task Manager ใช่ไหม เปิดขึ้นมา มันก็จะเป็นคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อดูว่าตอนนี้มันใช้ ซี พี ยู ไปแล้วเท่าไหร่นะครับ รู้สึกว่า เอ็กซ์ สองหกสี่ ใน Mac นะครับ ใช้ จี พี ยู ด้วยนะเนี่ย สิบเจ็ดจุดเจ็ด นะครับ แล้วก็อ่ะผมมาดูตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้มันจะเป็นค่ารวมทั้งหมดนะครับ System เนี่ยใช้ไปแล้ว สิบสองจุดสามสาม User นั่นก็คือผมเองนะครับ ก็คือตอนนี้นะครับใช้อยู่ ยี่สิบสองจุดหกแปด นะครับ อ่ะ แล้วเขาก็บอกว่าว่างอยู่ หกสิบสี่จุดหกห้า นะครับ ซี พี ยู มันก็จะประมวลผลไปเรื่อยๆ ยิ่งถ้าเรามีการขยับตัวนู่นนี่นั่นเยอะอะไรเงี้ย มันก็อาจจะประมวลผลเยอะขึ้นเรื่อยๆ อ่า อย่างตัวนี้ยังไม่เท่าไหร่ ยังเหลืออยู่อีกประมาณ หกสิบห้า นะครับ คือจริงๆมันควรจะปิดหลายๆอย่างออกไปนะครับ อย่างเช่นพวกถ้าเป็น Windows อาจจะเป็นพวกที่มันกินเครื่องโดยที่ไม่จำเป็นนะครับ กิน ซี พี ยู อาจจะเป็นพวกแอนตี้ไวรัสหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ดีๆมันอาจจะทำงานขึ้นมา แล้วก็อาจจะดึงทั้งเน็ตดึงทั้ง การประมวลผลของ ซี พี ยู ไปอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องปิดนะไอ้โปรแกรมทั้งหลายแหล่ที่ที่ไม่อยากเปิดก็ควรจะปิดไปนะครับเวลาที่ไลฟ์นะครับสำหรับคนที่จะไลฟ์แบบไหนก็แล้วแต่นะครับวิธีการนี้เช็คได้ผลหมดคือคุณก็เอาทุกอย่างนะครับที่คุณจะทำถ้าคุณเล่นเกมคุณก็เปิดเกมขึ้นมาคุณก็ทำเหมือนที่คุณจะไลฟ์ปกติเลยนะครับเปิดทุกอย่างเท่าที่คุณจำเป็นต้องเปิดขึ้นมานะครับแล้วมาดูว่า ซี พี ยู คุณยังเหลืออยู่อีกเท่าไหร่นะครับถ้าถามผมนะควรจะมีอยู่สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันยังไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลืออยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมคิดว่ามันจะยังยังสามารถที่จะไลฟ์ออกไปได้ smooth ลื่นไหลนะครับแต่ว่าถ้ามันเหลือน้อยกว่านั้นน่ะมันจะเริ่มแหละถ้าเปิดอะไรนิดๆหน่อยๆหรือว่ามีการขยับนู่นนี่นั่นหน่อยก็เริ่มจะหน่วงแล้วนะครับประมาณนี้นะซึ่งอ่ะทีนี้กลับมาที่ โอ บี เอส เราก็ลองดูนะครับ ไปที่ Setting นะครับไปที่ Output เหมือนเดิมนะเมื่อกี้มันเป็น Very Fast อยู่ลองไปสุดๆดูสิ start stream ใหม่รอภาพมาภาพยังไม่มาเลยอ่ะกำลังเชื่อมต่อรู้สึกอย่างแรกเลยนะก็คือพอมาที่ Placebo อะไรเนี่ยมาที่เลื่อนล่างสุดเนี่ยนะครับรู้สึกว่ากว่าวิดีโอจะมาเนี่ยมันมันมันนานเหมือนกันนะนะครับโอ้โหภาพนี่อย่างชัดนะครับภาพนี่อย่างชัดแต่ว่า อ่ะโอเค ไปดูที่ ซี พี ยู ของเราสิอืม ซี พี ยู เหลือแค่ หกเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้คือไม่ไหวนะครับยังไม่ไหวซึ่งถ้าไปดูที่ตัวเนี้ยเนี่ยเห็นไหมเออมันอือมันเห็นไหมครับว่ามันมันไม่น่าจะไหวนะครับซึ่งมันมันใช้ ซี พี ยู เยอะจนเกินไปอย่างเงี้ยไม่ไหวไม่ดีนะครับอ่าเราก็ค่อยๆลดมาก็ได้ครับอ่าเราก็ stop stream ไปก่อนปึ้งแล้วก็ set up ใหม่มาที่มาที่ medium ดูสิอ่ะมาที่ medium ปึ้งอ่าเราก็ start stream ใหม่แล้วก็ไปดูซิรอภาพมาอ่าภาพมาแล้วอ่าตอนนี้อยู่ที่ medium นะครับเรากลับไปที่เอ่อตรงนี้นะครับนี่เหลือสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยถ้าผมเปิดอะไรขึ้นมาสักอย่างสองอย่างเนี่ยมีการเปิดอะไรหรือว่ามีการขยับมากขึ้นเนี่ยผมเริ่มขยับเห็นไหมผมเริ่มขยับมากขึ้นนะครับผมเริ่มขยับมากขึ้นอ่ะเริ่มขยับมากขึ้นเออฟึบฟึบเริ่มขยับมากขึ้น ซี พี ยู มันก็จะกินมากขึ้นก็จะกิน ซี พี ยู เข้าไปอีกนะครับอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเหลือยี่สิบสี่แล้วเห็นไหมประมาณเนี้ยนะครับเห็นไหมมันก็ต้องมีการ encode ขึ้นเรื่อยๆนะเหลือยี่สิบสี่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ไหวนะมันก็จะกิน ซี พี ยู ของเราเกินไปมันก็จะไม่เหลือให้เราได้ทำอะไรอย่างอื่นนะประมาณนี้นะครับอ่าส่วนผมเองถ้าภาพแบบประมาณนี้นะครับเวลาที่ไลฟ์เนี่ยก็คือคือนั่งพูดเฉยๆอะไรเงี้ยมันไม่ได้ต้องการที่จะ ภาพมันต้องแน่นเน่นอะไรขนาดนั้นก็คือผมก็ใช้ very fast ผมก็โอเคนะอ่าโอเคทีนี้สรุปนิดนึงนะครับคือมันก็จะมีอยู่สามเรื่องที่คิดว่าเราจะต้องสนใจนิดนึงนะครับอย่างแรกเลยก็คือจะเป็นในส่วนของอินเทอร์เน็ตนะครับเราแรงเท่าไหร่มีการ test ให้มันชัดเจนแล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเป็นยังไงบ้างค่าอัพลง upload เป็นยังไงบ้างประมาณนี้นะครับอย่างที่สองก็คือ bitrate นะครับ bitrate เนี่ยเราก็ควรจะตั้งให้สัมพันธ์กับค่าอินเทอร์เน็ตของเรานะครับอย่าตั้งเยอะจนเกินไปนะครับแล้วก็ก็ไม่ควรจะตั้งเยอะเกินที่แต่ละแพลตฟอร์มที่เราไลฟ์ออกไปเพราะว่าสุดท้ายตั้งเยอะไปเขาก็ตัดออกอยู่ดีนะครับอย่างที่สามก็จะเป็นในส่วนของการใช้ ซี พี ยู นะครับจะให้ encoding เนี่ยหนักหนาแค่ไหนนะครับก็เอาให้มันอยู่ในระดับที่โอเคแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้ามัน ซี พี ยู มันใช้เยอะจนเกินไปเนี่ยนะครับไลฟ์ที่ได้ออกไปเนี่ยมันก็อาจจะมีการหน่วงกระตุกหรือว่าออกมาเป็นแบบภาพเป็นเฟรมๆหรืออะไรอย่างนี้เลยก็ได้เพราะว่ามันไม่ไหวไงครับมันเยอะเกินไปอะไรเงี้ยนะครับประมาณนี้โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแนวทางการไลฟ์ให้มันลื่นไหลไม่กระตุกนะครับสำหรับใครที่คิดว่ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับผม